สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน นับตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2485 ซึ่งเป็นวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุข จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลา 69 ปี กระทรวงสาธารณสุขได้มุ่งมั่นทุ่มเทต่อภารกิจในการดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ มาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสำคัญคือให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขประสบความสำเร็จ ในการดูแลสุขภาพประชาชน และมีผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลหลายเรื่อง โดยเฉพาะการสร้างหลักประกันสุขภาพให้กับคนไทยทุกคน ตามโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าทำให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพและมาตรฐาน อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน พร้อมกันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาสถานบริการในสังกัดที่มีอยู่ทั่วประเทศ ทั้งในส่วนกลาง ในจังหวัด อำเภอ จนถึงตำบล รวมกว่า 10,000 แห่ง ให้มีขีดความสามารถในการบริการที่มีคุณภาพ และมาตรฐานในระดับสากล มีการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ เข้ามาใช้ในการบริการ ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ และในปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งเป็นปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุครบ 84 พรรษา กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการสนองน้ำพระราชหฤทัยในหลวงทรงห่วงใยสุขภาพประชาชน เพื่อตรวจคัดกรองโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงในประชาชนตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ และให้ความรู้รวมถึงคำแนะนำในการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม เป็นการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างรวดเร็ว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงห่วงใยสุขภาพของประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าขณะนี้พี่น้องส่วนใหญ่ จะต้องประสบกับความเดือดร้อนจากวิกฤตอุทกภัย ซึ่งสถานบริการและบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขส่วนหนึ่ง ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่กระทรวงสาธารณสุขยังคงยืนหยัดเคียงข้าง และให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ และการสาธารณสุขแก่พี่น้องประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยทุกคน อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยปรับการจัดบริการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ช่วงน้ำท่วม รวมทั้งมีแผนต่อเนื่องในการป้องกัน ควบคุมโรคระบาด และฟื้นฟูอนามัยสิ่งแวดล้อม ในช่วงน้ำลด ในนามของกระทรวงสาธารณสุข ผมขอให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัยทุกท่าน และถือโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุขนี้ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนับถือ และพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ